ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอิบ่าย เจให้เด่นที่ 4 และ 5 ฟันที่ 5 ค่ะ 50 51 52 40 41 42 แนวทางหุ้นจีนบ่ายเจให้เด่นที่ 4 และ 5 ฟันที่ 5 ค่ะ 50 56 51 40 41 46 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ายเจให้เด่นที่ 0 และ 9 ฟันที่ 0 ค่ะ 07 08 01 98 97 91 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ